วอแอะเพื่อนผมทักมามาว่ามึงลืมกูหรือเปล่ากูไม่ได้ลืม
คิดว่ามึงลืมกูแล้ว
ไม่ลืมไม่ลืมเพราะว่าเพราะว่า run run ตามคิวเลยแล้วทีนี้แต่ละสายดูดิไม่มีใครวางลงอ่ะไม่มีใครสามารถเบรกได้อ่ะ
อืม
<laughs> วันนี้เป็นวันเสือโคร่งเหรอ
เขาเรียกว่าวันอนุรักษ์เสือโคร่งโลกก็คืออย่างนี้ก็ในการประชุมประเทศที่มีเสือโคร่งอยู่ในป่าอนุรักษ์อ่ะ
ครับ
ทั้งหมดเลยอ่ะแล้วประเทศไทยอ่ะเขาเราอ่ะก็ได้รับการยกย่องว่าเป็นประเทศที่ดูแลเสือโคร่งในป่าอนุรักษ์ได้ก็คือดีมากเลยแล้วก็ดีที่สุดในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ด้วย
ครับ อ่าฮะ เฮ้ย ถึงขั้นนั้นเลยเหรอ
ใช่
นี่ขนาดเราฆ่ากันไปเยอะแล้วนะ
คือ เฮ้ยเรา
<laughs>
โดยเฉพาะอย่างยิ่งอะเสือโคร่งมันจะมีเยอะที่สุดในป่าป่าอนุรักษ์ตรงป่าห้วยขาแข้ง
อืม ครับ
เออค่ะแล้วเขาก็ที่เคยเล่าให้ฟังอะว่า
อือฮึ
เอ่อ ก่อนหน้านี้เราเคยตั้งเป้าเอาไว้ว่าจะเพิ่มจะเพิ่มเสือโคร่งในป่าอนุรักษ์ให้ได้เท่าไหร่เท่าไหร่แล้วก็เป็นไปตามเป้าเพราะว่า สิบสอง ปีที่ผ่านมาเสือโคร่งจาก สี่สิบสอง ตัวเพิ่มขึ้นเป็น หนึ่งร้อย ตัวในพื้นที่ห้วยขาแข้ง
อือฮึพอดูจากตัวเลขอ่ะมันก็ไม่เยอะแต่ว่าไม่รู้ไงว่าในวงจรชีวิตสัตว์ป่าอย่างนั้นนะมันถือว่าเยอะไหมอ่ะ
ก็ถือว่าเยอะอยู่นะเพราะว่าการที่จะมีเสือโคร่งตัวหนึ่งอ่ะต้องมีพื้นที่ป่าให้เขามีพื้นที่หากินเพราะว่าเสือโคร่งแต่ละตัวอืม
เหรอ อ๋อใช่ใช่ใช่ เพราะเขาเป็นเขาเป็นผู้ล่า
มันจะต้องมีพื้นที่หากินของมันใช่
เออเขาเป็นผู้ล่าเขาอยู่บนบนของห่วงโซ่ของเขาอะนะเออจริงว่ะลืมคิดถึงตรงนี้ไป
ใช่เออ คืออย่างที่ผ่านมานักวิจัยที่ห้วยขาแข้งอ่ะอ่าเขาก็จะติดเขาเรียกว่าติด คอล่าติดเครื่องหมายเอาไว้ที่เสือโคร่งแล้วแต่ละตัวเขาก็จะมีชื่อแล้วก็แต่ละตัวก็จะมีพฤติกรรมน่าสนใจที่แตกต่างกันไปอะไรอย่างเงี้ย
อืม อือฮึอือฮึเฮ้ยแอะถามหน่อย
อืม
ว่าติดไอตัวสัญลักษณ์เนี่ย
คอล่าคอล่า
เขาเออเขาติดครบไหม
อืมไม่ไม่ครบไม่ครบเขาก็จะเลือกที่ผ่านมานี่น่าจะสักยี่สิบกว่าตัวแล้วมั้งนอกจาก
จะถามว่าเอ๊ะแล้วทำไมไม่ติดให้ครบหรือยังไงคือแบบว่าถ้าติดครบแล้วเราจะเราจะรู้ทั้งหมดเลยอย่างเงี้ยไม่ดีกว่าเหรอ
คือจะติดครบอะคงคงไม่ได้อะเพราะว่าไอ้ไอ้คอล่านี่มันก็ตัวหนึ่งประมาณหลายแสนอยู่
ยากยากใช่ไหม โอ้โห
เออเป็นหลักเป็นแสนอ่ะเออ
เฮ้ย โอ้โหลงทุนเยอะนะเออ
เพราะมันจะเพราะว่ามันถ้าติดแล้วเขาก็จะติดตามได้ตลอดว่าเสือแต่ละตัวเนี่ยวันนี้เดินไปตรงไหนบ้างมีพฤติกรรมยังไง ผสมพันธุ์มีลูก หรือว่าไปมีปฏิสัมพันธ์กับเสือตัวผู้เสือตัวเมียยังไงอะไรอย่างเงี้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไอ้คอล่าเนี่ยเครื่องมันใหญ่ไหมอะ
มันมันก็ค่อนข้างเทอะทะนะแต่ว่าเขาอะวิจัยมาแล้วว่าไม่ไม่ไม่ทำให้เสือรำคาญเสือก็จะเคยชินไปในที่สุดคือมันเป็นเหมือนสร้อยคอ
เออ โอเค อือฮึอือฮึ
นักวิจัยเขาก็จะเรียกว่าสร้อยวิเศษ
สมมุติถ้าถามกันแบบโง่ๆเลยนะนิสัยเขาถ้าไม่ถ้าเราไม่นับว่าเขาเป็นผู้ล่าอะไรเงี้ยนิสัยเขาเหมือนกับหมาแมวอะไรอย่างงี้มาเช่นว่าเอาวิธีการผสมพันธุ์อย่างอย่างหมามีมีฤดูกาลเขามีฤดูกาลเหมือนกันถูกไหม
อืม เออ เออ
เออ
เออไม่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 น่าจะมีฤดูกาลนะมันก็ คือพอใจ
อ้าวถ้างั้นก็เหมือนกูเลยกูก็เหมือนเสือโคร่งกูพอใจกูก็เอาเลย
เออ เออนั่นแหละเหมือนมึงเลยอืม ตอนเนี้ยที่ที่ที่กูติดตามอะนะ
<laughs> อ่าฮะ
มีเสืออยู่สามตัวซึ่งเขาเขารู้สึกว่ามันมีความยุ่งเหยิงในในสายสัมพันธ์ตัวหนึ่งก็คืออภิญญาอภิญญา
โอ้โหชื่อชื่อชื่อ
คือก็คือเขาจะมีสร้อยสร้อยคอติดอยู่
เอออภิญญาแล้วใครใครอีกอ่ะ
อภิญญา แล้วก็สิริ
เออแล้วใคร
สิริเป็นเสือตัวผู้ที่ที่เขาบอกว่ารูปร่างดีมากแล้วก็พงศกร
สกรเหรอ
พงศกร เออ
อืมอืมอืม
ก็คืออภิญญาเนี่ยเขาอะได้กับสิริ
อืม
แล้วก็ไปชอบไปกระจุกกระจิกกับอพงศกรแล้วเขาก็ยัง
เอาแล้ว
แล้วในที่สุดอภิญญาก็ท้องใช่ปะเขาก็ยังงงว่าสรุปแล้วลูกของอภิญญาเป็นลูกของใครระหว่างพงศกรกับสิริ
เอาเอาแล้ว แล้วพงศกรรู้ไหมว่าอภิญญาเคยได้กับสิริมาก่อนอะพงศกรเขารู้ไหม
ไม่รู้ว่ารู้หรือเปล่าแต่ว่าเออมันก็งงคือคือมันก็จะมี area การหากินเนี่ยอยู่ใกล้กันแล้วก็ไอ้ที่ที่นักวิที่ที่นักวิจัยเขาสงสัยอ่ะเพราะว่าอะไรรู้ป่ะเพราะว่าเส้นทางเส้นทางการเดินการเดินของอภิญญา
เออ อภิญญาเออ
เดี๋ยวก็ไปหาพงศกรเดี๋ยวก็ไปหาสิริอะไรอย่างเงี้ย
ตกลงแล้วอภิญญานี่เป็นเสือโคร่งหรือเป็นแรด
เออ เป็น <laughs> เป็นเสือโคร่ง
<laughs>
ไม่ใช่แล้วเฮ้ยมีคนถามเหมือนก๊อกหลายคน
เอ้าก็ดูวิธีการใช้ชีวิตของอภิญญาเดี๋ยวอภิญญาทำอย่างนี้ได้ยังไงอภิญญา
เออเออ อืม
เธอนี่มันช่างอภิญญาเหลือเกินอย่างเงี้ยเดี๋ยวเฮ้ยเดี๋ยวกูมีคำด่ามาละ
เออ แล้วตอนเนี้ยพิญญามีลูกสองสองตัวลูกแบบน่ารักแล้วเขาก็จะแบบว่าคือนักวิจัยอะเขาจะแอบไปไปถ่ายรูปลูกของอภิญญาใช่ป่ะ
อืม
แล้วเขาก็จะยกย่องอภิญญาว่าเป็นเสือที่เลี้ยงลูกเก่งมากเพราะว่าอ้วนท้วนสมบูรณ์น่ารักอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยววันหลังจะส่งรูปอภิญญาสิริแล้วก็พงศกรแล้วก็ลูกสองตัวไปให้ดูเพราะมันมันมันน่ารักอะไรเงี้ย
อ่า ในในข้อดีของแม่ที่เป็นแบบนี้แม่ก็ยังรักลูกเห็นไหม
เออ ใช่ใช่
เออเสือก็ยังรักลูกเลยโถเอ้ย
เออ อืม
โอ้โห
อืม
กูฟังแล้วอินเลยเนี่ย
เออมันสนุกอ่ะไปไปอย่างคุยกับนักวิจัยเนี่ยสนุกแล้วเขาก็จะแบบ
สงสาร
ตามไปตอนเขาก็จะตามไปดูเสือตามไปส่องแล้วก็จะมีกล้องเขาเรียกว่า camera trap ที่ที่จะติดอยู่กับต้นไม้เราก็จะ ดูว่าวันนี้เขาทำอะไรบ้างเขาก็เลยรู้ไงว่าการไปมาหาสู่ว่ามันไปยังไงเขาก็แบบสงสัยว่า
ตอน ตอนเนี้ย ตอนเนี้ยกูสงสารนะพงศกรมากเลยอ่ะ
เออใช่เขาก็เขาก็จะเรียกว่าพี่พงษ์ก็แบบว่าพี่พง
อืม
พี่พงษ์ที่แบบว่าน่าสงสารอะไรเงี้ย
โหมึงมาเล่าแล้วกูใจจิตตกไปเลยเนี่ยตอนนี้กูเป็นซึมเศร้าแล้วเนี่ยกูสงสารพงศกรมาก
เออ เออ
อ่ะดื่มให้กับพง
เออเนี่ยมันก็จะสนุก
กูขอดื่มให้กับพงศกรสักอึกหนึ่งอะ
เออ
อืม
เดี๋ยวจะขอดื่มให้อภิญญา
ใครใคร ไม่เอาอภิญญาตอนนี้ยังไม่ชัดเจนอภิญญาเนี่ย
อืมอืม
อภิญญาทำเราเราแป๊บเลยเนี่ยเจ็บแป๊บเลยอ่ะ
คือตอนเนี้ยเอ่อล่าสุดน่ะ ล่าสุดอ่ะสร้อยคอของอภิญญาขาดใช่ปะ
เออเออวันนั้นเห็นแล้วอ่าอ่าอ่าที่โพสที่โพส
เออเออสร้อยคอของอภิญญาขาดเขาก็เลยเลยขาดการติดต่อกับใจ
นี่ไงอภิญญารู้ว่านักวิจัยอ่ะเริ่มเริ่มมาเริ่มมายุ่งเรื่องส่วนตัวเขาอภิญญาเลยกระชากสร้อยออกเลยเพราะว่า
อืม เออ เออ แต่ว่า <laughs> แต่ว่าแต่ว่าที่เขารู้ว่ายังมีความเคลื่อนไหวอยู่เพราะว่านางก็จะแบบว่าติดต่อกับสิริติดต่อกับพงศกรอะไรเงี้ยแล้วก็เลี้ยงลูกอะไรเงี้ย
เออ
แล้วเวลาเขาไปถ่ายรูปเขาก็จะต้องรีบแบบรีบๆอ่ะคือไม่ให้
อืมอืมอืม
ติดกลิ่นไม่ให้อะไรอ่ะ
อ๋อ
คือถ่ายรูปเสร็จแล้วก็รีบออกมาอะไรเงี้ย
เฮ้ยยังไง
อืม
รบกวนเอ้ยแอมอยู่ในหมู่บ้านแพนด้าป่ะ
ไม่ได้อยู่
โอ้ ยอ่าไม่ไม่งั้นส่งรูปมาก็ได้กูจะได้อัปเดตเพราะว่าทุกคนเขาตอนนี้กำลังอินกับพงศกรอภิญญามากเลยเนี่ย
เออ อ๋อ <laughs> ได้เดี๋ยวส่งไปให้ดูเลยเดี๋ยววางหูแล้วเดี๋ยวส่งให้ดู
เออ เออเดี๋ยวจะได้อัปเดตแบบว่าเฮ้ยหน้าตาตัวละครที่เราฟังอยู่เป็นไงนี่เฮ้ยมาแป๊บเดียวชนะเลิศเลยนะแบบติดหูเลยอะพงศกรอภิญญาสิริ
เออ อ๋อ
โอเคเฮ้ยขอบคุณเพื่อนมากเอาเอาความรู้แปลกๆมามามาอะไรนั่นเรื่อยเลยตั้งแต่เต่าเต่าตกจากตึกแล้วก็รอดมาได้อย่างเงี้ย
เออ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  เออ <laughs> ได้ อืม